รอนานจังวะกว่ามันจะเตือน มันจะเด้งกี่โมงเนี่ย ฮัลโหล จะเด้งกี่โมง เด้งสิโว้ย
มีข้อความอะไรใน Discord ขึ้นนะไม่มี
เออ พอ test มันขึ้นพอไม่ test มันไม่ขึ้นอะไรวะ <coughs> แล้วรอนานจัด <coughs> หรือเราต้องจัดการบทบาทมันบทบาทมันก็สามารถตอบได้เนี่ยผมก็ตั้งให้มันแล้วอ่ะก็คือ มันสามารถแบบ อนุญาตก็อนุญาตมันหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่อนุญาตอนุญาตหมดเลยเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรขึ้น
งงเหมือนกัน ทวิตอยู่ในหมวดหมู่ไหนวะเนี่ย อ๋อฉันโดนแกง อะไรวะ ต้องทำยังไง ดีจัด มันไม่ขึ้นเลย ตาย
เงียบ
เงียบกริบ รอนานแล้วนะจะเตือนเมื่อไหร่ ฮัลโหล ไม่เตือนขึ้นไลฟ์นานแล้ว แต่ไม่เตือนใน Twitch Alert นี่คือมันใช้งานยังไงครับ
นั่นแหละก็ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็เจ้าก็ต้องหันไปใช้อย่างอื่นที่เขาใช้กันนะ
น่าจะใช้ได้แหละแต่เรายังหาวิธีใช้ไม่เป็น มันน่าจะเตือนแหละนะ ก็ว่าพอเรา test แล้วมันก็เด้งขึ้นมาไงแต่พอเราขึ้นมันไม่ขึ้นให้
แต่พอลองขึ้นไลฟ์แล้วมันไม่มีอะไรขึ้นไง
คือ นั่นแหละดิ ก็เลยงงและสงสัย เป็นเพราะว่าตั้งช่องแจ้งมันก็เลยไม่ขึ้นยังไง
เกี่ยวเลย
ลองดูสิ ทุกอย่างคือการ test Live channel ดูดิ Live channel ลองดูตัวนี้ ลองดูนะ live channel นายนิว แล้วก็ไปที่ห้อง แจ้งเตือน ลองดู stream นะปึ๊บ แล้วก็ enter ปั๊บ
อันเนี้ยขึ้น มีข้อความขึ้น
บอกว่าบอทแจ้งเตือน stream for custom อันเนี้ยขึ้น custom อันนี้คือเตือนขึ้นมา งงโว้ยใครมีความรู้มาบอกกันหน่อยได้ อยากรู้จริงๆว่ามันเป็นอะไร งงเป็นไก่ตาแตกเลย เทสบอท นี่ขึ้นเพราะว่าพิมพ์แจ้งเตือนมันขึ้น เยี่ยมชมได้ปั๊บ มีโปรโมชั่นต้องชำระเงินคืออะไรวะเนี่ย งง โอ้ สวัสดีครับวันนี้ไม่ดีดเลยนะครับ ว่ามาตั้ง stream ผมมาตั้ง stream กรุงเทพสามตาสวัสดีครับ <coughs> กำลัง test stream อยู่ อย่าเพิ่งตกใจไป มาลองดูเฉยๆว่า stream มันเป็นอะไร <coughs> ไม่ได้มาเล่นเกมวันนี้มา คุยเล่นๆแต่เกมมันขึ้นมาเพราะว่าผมลอง test stream ดูนะ รอสักครู่นะ อุ้ย สวัสดีจ้า ที อีมาซิริ อีมาซิริ สวัสดีครับสวัสดีคุณทีด้วยครับ สวัสดีจ้า ฉันมานะ ถ่าย YouTube อะไรนะ ถ่าย YouTube อยู่งงเลย พอดีมา test stream นกเองอ๋อคุณนกเหรอ โอ้ sorry พอดีผมกำลังลอง test stream ไอ้นี่ ทำอ๋อมันขึ้นอยู่
แจ้งเตือนใน Discord
ทำแจ้งเตือน Discord
แจ้งเตือนใน Discord
มันไม่เด้งอะดิบางทีอ่ะ อ๋อนี่ไงมันเด้งมาแล้วมันช้า
นี่เด้งมาแล้วนี่ไง
โอเค <coughs> โอ้ very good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  ใช้ได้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 
อืม คือ
แย่แย่แย่ ขอบคุณซอนกนะครับสำหรับ1 ล้าน bit นะครับผม thank you นะครับ
เดี๋ยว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 
<laughs> ขอบคุณโซนกครับผม thank you นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้วีเรซิ่งไหม เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเจอกัน โอเคโอเค อ่ะโอเคมันแจ้งเตือนละขอบคุณครับผมแม่ thank you ทุกคนนะเจอกัน ไปแล้ว
เป็นการทดสอบ